ตอนนี้ทุกคนอาจจะแบบจะดูปากหรือจะดูกระเป๋าดี ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> ตกใจปะ เปิดคลิปแบบว่าแปลกหน้าแปลกตาไง เออ เดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีน จัดเต็มกับหน้าตา เอิ่มต้อนรับฮาโลวีนที่แท้ทรูนะคะ เราไม่เน้นสวยเราเน้นน่ากลัว วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมารีวิวกระเป๋า ก็คือกล่องเขาก็จะมีความเป็นแบบว่าลายหินอ่อนอะไรเงี้ย สวยมากนะ ตอนนั้นคือมันมีแจก มันมีแจกโค้ดลดราคาเว้ย ก็เลยเออไปซื้อไปดูมา แล้วคือก่อนหน้านี้มีเล็งกระเป๋าไว้ใบนึง รุ่น Gabbi ชอบ ก็เลย เออซื้อเลยละกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็แกะกันเลย นี่ หนึ่ง สอง จ้า สีน่ารักมาก เห็นไหมมันก็จะมีแบรนด์ jwpei ตรงนี้ อันนี้คือสีของมัน เป็นสีเหลือง ที่เตยซื้อมาคือสีเหลืองนะคะ ก่อนหน้านี้คือเล็งๆสีชมพู แต่ว่าสีชมพูรู้สึกว่าแบบมันเข้าชุดยากก็เลยแบบ เออสีเหลืองละกันมันดูแบบว่าสดใสอะไรเงี้ย อืม ก็เลยตัดสินใจซื้อสีนี้ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแหละว่าพอใส่แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ต่อมานะคะ ข้างในกระเป๋าเนี่ย มันก็จะเป็นแบบแปะๆ เป็นแม่เหล็ก <laughs> ความตื้นของกระเป๋าเนี่ย กระเป๋าตังค์ก็คือใส่ไม่ได้ ใส่ได้ก็จะเป็นพวกแบบเจลล้างมืออะ เจลล้างมือ ลิปสติก กุญแจ แว่น อะไรที่มันเป็นทรงแบบว่าสั้นๆนะคะ กระเป๋าตังค์คือยัดไม่เข้าเวอร์ ความที่แบบอยากถ่ายรูป <laughs> มันจะมีด้ามจับอยู่ข้างในอะค่ะ มันก็จะเป็นทรงของมันอยู่เลย คล้องคล้องแขนอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้ ก็นั่นแหละ ก็ไม่ผิดหวังที่ซื้อมา ตอนนี้เตยอันนี้เตยซื้อมาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ ราคา original ของมันคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สีน่ารักมาก มารีวิวกระเป๋าให้เฉยๆ ไม่มีอะไรเลย รู้สึกว่าเออ เดือนนี้มันก็ฮาโลวีนอะเนาะ เอาให้อินที่สุดไปเลย เอาให้สุด แล้วหยุดที่หยุดที่หน้าเป็นคราบ พอลบไม่ออกนะคะ นั่นแหละค่ะวันนี้ จบแค่นี้